สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมา อธิบายเกี่ยวกับเฮือนของข่อยเนาะ บางคนก็ว่าที่ตั้งเฮือนเจ้านะเขาเห็นแต่ทำอิฐแล้ว มันบ่ดี มันเป็นทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งแนวใดทุกคน คือบางคนบ่จักทางสามแพร่ง นี่ก็คือเส้นหนึ่ง นี่คือแพร่งหนึ่ง แพร่งสอง แพร่งสามผู้ที่อยู่ในทางสามเหลี่ยม ของเฮือน เฮือนหลังนี้ก็น่าจะติดทางสามแพร่งคือกัน ส่วนเฮือนข่อยก็ทางสามแพร่ง ตอนข่อยมาซื้อดินตอนนี้ มันก็บ่มีคนเอา มันเหลือตอนสุดท้าย มันไม่มีใครเอานะข่อยก็เลยตัดสินใจเอาซะ อันนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะทุกคนเนาะ คือข่อยไปเห็น คลิปหนึ่งอาจารย์หนึ่งที่เรากล่าวไว้ว่า มันบ่เกี่ยวเนาะ บางคนก็ว่าทางสามแพร่งนี่เป็นทางผีเที่ยว เราก็เลยบอกว่า อันนี้ตามที่อาจารย์เว้าเนาะ เราว่ามันบ่เกี่ยวดอก คันผีมันสิเที่ยว มันทางสำใดมันก็เที่ยวได้ มันบ่เกี่ยวว่าทางหนึ่งแพร่งสองแพร่งสามแพร่ง ตามที่อาจารย์เราเว้าหั่นนะ และกะเราว่า เป็นหยังคนส่วนหลายคือบ่เลือก เป็นหยังเราว่าคนส่วนหลายคือบ่มักซื้อดินทางสามแพร่ง ย้อนว่า มันมักเกิดอุบัติเหตุ คันอยู่เขตนอกแถวเขตชนบทแบบนี้นะ เจ้าอยากซื้อ10แพร่ง20แพร่งก็ได้บ่เป็นหยังเพราะว่ารถบ่หลาย คันอยู่เขตในเมืองแหละทางโค้งจังซั่นมันเป็นทางตัดแบบนี้นะมันมักเกิดอุบัติเหตุรถมักหลุดโค้ง หยัดเข้าเฮือนเขา เขาก็เลยบ่มักซื้อทางสามแพร่งบ่เลยมักซื้อทางแบบนี้ นี่แหละที่สาเหตุที่มันบ่ดีนะ อาจารย์เราว่ามันบ่เกี่ยวดอกว่ามีผอกมีผี มาเที่ยวนั่นนี่นี่เด้อมันตันทางผอกทางผี เขามันสิตันแท้ๆผีมันแฮ่งเก่งเนาะมันก็ยับออกน้อยหนึ่งนั่นนี่ก็ได้ ข้อยก็เลยตัดสินใจซื้อเลยเนาะทุกคนเนาะมันก็ บ่แม่นว่าบ่เชื่อเดะ มันก็แบบตามยุคตามสมัยมันแหละเนาะทุกคนเนาะ ตามยุคตามสมัยมัน อันใดฟ้าวซื้อได้ก็ซื้อไป มันบ่เกี่ยวกับ หนึ่งแพร่งสองแพร่งสามแพร่ง ห้าหกแพร่ง ว่าแต่ปลูกแล้วมีเงินมีคำ นั่นนี่ อันนี้ก็บ่แม่นบ่เชื่อดอกบ่แม่นว่าลบหลู่ดอกเฉพาะตัวข้อยเองข้อยก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ อันใดตัดสินใจซื้อข้อยก็ซื้อเลย คันไปฟังผู้เฒ่าหลายฮะ ป่านนี้เฮือนข้อยคือสิบ่แล้วดอก อีหลีแหม คืออยู่หน้าเฮือนนี่หน้าเฮือนนี่ข้อยปลูกกกมะม่วงนี่สินี่ก็ผิด เป็นหยังคือบ่ปลูกกกคูน กกยอ มันผิดมันบ่ดี และอันนี้นี่ก็ผิดอีกนี่ นี่เห็นบ่นี่ ย้อนว่ามันบ่ดีเฮือนแบบนี้ เจ้าลอดข้ามหัวเจ้า มันเฮ็ดให้เจ้าบ่ดี มันเฮ็ดให้เจ้า อีหยังก็มันเอิ้นว่ามันเฮ็ดให้เจ้าดวงบ่ดีดวงบ่ขึ้น คือเพดานเฮือนข่อยคือกันเฮ็ดเพดานก็บ่ดีเฮ็ดเพดานก็บ่ดีอีกเพราะว่าเพดานเจ้าหามันเป็นขุมเป็นบ่อมันคือโลงต้องเฮ็ดเพดานเพียงๆซื่อๆหรือเป็นไปได้ก็บ่ต้องเฮ็ดเพดานศาสตร์นี่คือสิบ่มีเฮือนงามกว่าเขาดอกเนาะอันใดก็ว่าบ่ดีอันใดก็ว่าบ่ดีเฮ็ดประตูนี่ก็บ่ดีอีกมันก็มีย้อนมีคนท้วงนี่ประตูเฮือนข่อยนี่ก็ว่าบ่ดีสาเหตุที่มันบ่ดีนอกจากว่ามันเป็นเหล็กตัวนี้ลงมาตามหมอว่าเนี่ยมันเป็นเหล็กจังซี่ลงมาและสิ่งที่บ่ดีหั่นนะมันสามารถลอดเข้ามาได้คันสิเฮ็ดประตูนี่ทั้งลุ่มนี่ต้องสานจังซี่สานอัดเบิดทั้งลุ่มนี่นะบ่ให้มันเป็นว่างเพราะว่าคันผีมันสิเข้ามาหั่นนะมันโดดข้ามประตูแล้วมันบ่มาลอดตกจังซี่นะคันไปเฮ็ดจังได๋คันมันอยากรอดหะมันก็รอดได้โอ้ยคันคนมันสิว่าข่อยก็เลยปลุกตามใจข่อยเองนะไผให้แก้นั่นนี่น้อยหนึ่งข่อยก็จังสิแก้ไปนี่แหละนี่คือสิเอาครูบามาสูตรวันที่26นี่ข่อยก็สูตรเพราะว่าตามฮีตของประเพณีเพิ่นก็ว่าเอาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปแต่ว่าบางคนนี่ทางสามแพร่งมันบ่ดีแฮงสาเหตุที่มันบ่ดีข่อยคิดว่าย้อนว่ามันเป็นทางสามแยกและรถมันมักเที่ยวหลายรถตำกันบางเทื่อก็เมาหลุดโค้งมาตำเข้าเฮือนคันทางอยู่ในเมืองทางเส้นใหญ่นะเขาว่าบ่ดีแท้แน่นอนคันทางอยู่เขตนอกนี่นะมันบ่มีไผสิมาตำดอกอย่าสิไปว่าเถาะทางผีเที่ยวนะคันมันอยากเที่ยวหาจังได๋มันก็เที่ยวได้มันบ่เกี่ยวกับทางเทิงดอกตะกี้เด้มันบ่มีทางเด้คือตะกี้เขาบ่ทันตัดทางนะทุกคนเนาะผีมันเที่ยวจังได๋ซั่นน่ะเพราะว่าตะกี้เขาบ่ทันแบ่งดินหั้นนะและผีมันไปเที่ยวจังได๋หรือว่าหลังจากมีคนมาก่อเฮือนปุ๊บผีมันก็เที่ยวเลยทางสามแพร่งเลยมันก็แล้วแต่คนเชื่ออันนี้บ่แม่นว่าข่อยดูถูกบ่เชื่อนั่นนี่ได้อันนี้ข่อยก็เว้าตามความคิดข่อยเองขอออกความคิดเห็นแบบนี้เนาะตามบางคนเขาก็บอกว่าข่อยนั่นแหละมันบ่เกี่ยวเขาก็ว่าบางคนก็ว่ามันก็เลยแบบเป็นสิ่งที่บ่ดีเบิดนะเฮ็ดหยังมันก็ต้องมีเกอะเกอะกะกะบางคนที่เขาเฮ็ดนะเขาก็บ่ได้บ่นแบบนี้คือกันเขาก็ยังร่ำยังรวยคือรถข่อยคือกันนี่แหละนี่รถนี่สีดำเจ้าอายุบ่ทันฮอด 40-50 ปีเจ้าบ่ควรมีรถสีดำเพราะว่าดวงของเจ้านะมันบ่แข็งพอที่จะขี่รถสีดำเจ้าต้องขี่รถสีขาวสีขี้เถ้าที่บ่แม่นสีดำสีหยังก็ได้ที่บ่แม่นสีดำ บ่สามารถเฮ็ดให้เจ้าบ่ดีเกิดอุบัติเหตุถ้าเป็นไปได้ เจ้าเปลี่ยนรถคันนี้ให้เป็นสีแดงหรือ แก้รถคันนี้โดยการติดสติกเกอร์ <laughs> คิดบ่ว่าข่อยสิเชื่อ ข่อยก็เชื่อนี่ข่อยก็ไปติดนี่เห็นบ่นี่ รถคันนี้สีแดง แล้วก็ป้ายรถเจ้านี่นะมันเป็นป้ายรถที่บ่ดีเพิ่นก็ว่า7676มันเป็นป้ายแห่งความตายนั่นนี่ไปนี่แหละ ถ้าอยากให้มันดีเจ้าต้องเอาเลข3กับเลข4มาติด โอ้ยข่อยก็มาติดนี่เห็นบ่นี่3 4อันใดมันควรเฮ็ดตามได้ข่อยก็เฮ็ดอันใดมันเฮ็ดบ่ได้มันแก้บ่ได้หั้นนะคือเทือนข่อยแล้วมันอยู่ทางเส้นนี้นะ ข่อยต้องไปเฮ็ดจังใด ตันทางไว้บ่ให้มันเป็นทางสามแพร่งบ่ มันจังดีนะ คือข่อยเล่าเรื่อง คนอยู่เฮือนไปหั่นน่ะข่อยบอกเจ้าเลยนะ Bigyai เฮือนเจ้ามันเป็นทางสามแพร่งมันบ่ดีมันมีผีบางทีอาจจะมีคนเคยตายอยู่เฮือนเจ้าก็เป็นได้ ก็เว้าไปต่างๆนานาเนาะ ข่อยไปเห็นผู้เฮือนมหาเศรษฐีแห่ง4แพร่ง5แพร่ง10แพร่งผู้ เขายังรู้เขายังร่ำเขายังรวย มันก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ เฮาบ่เชื่อเฮาบ่ยึดติ มันก็บ่เป็นหยัง บางคนเชื่อหลายก็ งมงวยนะบางคนก็งมงวย คือข้อยเห็นพี่น้องข้อยคือกันนี่แหละ ดวงเจ้าสิดีเด้อเจ้าสิได้ผัวรวย เจ้าสิได้ผัวรวยดวงเจ้าสิดีนั่นนี่สิมีเอาเงินเอาคนเอาเงินเอาคำมาให้ เดี๋ยวนี้ก็ยังถูกขี่รถจักร88 88 88อยู่ย้อนว่าถ่าดวงถ่าวาสนา เวียกก็บ่ไปเฮ็ดซื้อแต่เลขอย่างเดียว เพราะว่าไปดูดวงมาหมอว่าสิถือเลขอย่างหนักหน่วง ก็เลยบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซื้อแต่เลขอย่างเดียวถ้าให้มันถือเลข นี่แหละเพราะว่าชื่อว่าคันข่อยไปฟังทุกคนเบิดนั่นนี่โอ้เฮือนเจ้าที่ตั้งนั่นนี่บ่ดี ข่อยว่าอีก20ปีข่อยคือสิบ่มีเฮือนดอกว่าดี ถ้าไปฟังผู้นั้นฟังผู้นี้เว้านั่นนี่นะ บ่ดีเบิด มีแต่คนว่าบ่ดีหั้นนะ นี่หลังคาเฮือนนี่ก็บ่ดีอยากให้ม้างออกเพราะมันเป็นเจิดขึ้นปกติหลังคาปกติเนี่ยมันต้องเป็นทรงกรุ๊ปว่าซั่น มันก็เป็นแบบเฮือนสิเนาะจักสิให้ข้อยเฮ็ดแบบใด สายไฟนี่ก็บ่ดีอีกเพราะว่ามันลอดหัวเวลาย่างข้ามไปมามันเฮ็ดให้ดวงเจ้าตก หรือว่าข้อยต้องเฮ็ดคันได ขึ้นไปก่ายอยู่สายไฟแล้วก็ก่ายลงมาลุ่มบ่ มันจังสิดีนะ แนวใดก็บ่ดีโอ้ย เชื่อแล้วเขาบ่ได้บอกเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ไผสิแสดงความคิดเห็นแนวใดก็แสดงความคิดเห็นมาได้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบ่แม่นว่าข้อยบ่เชื่อนั่นนี่ดอกข้อยก็เชื่ออยู่แต่คันเรื่องที่เป็นตาเชื่อข้อยก็เชื่อเรื่องที่มันเป็นตาข้อยก็ บ่เชื่อคือกันหั้นแหละเนาะ ອີ່ຫຼີ ເລື່ອງມັນເປັນຕາເຊື່ອຂ້ອຍກໍເຊື່ອ ເລື່ອງທີ່ບໍ່ເປັນຕາບໍ່ເຊື່ອກໍບໍ່ເຊື່ອ ໄປຫັ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່າຄັນໄປເຊື່ອຍຶດຕິດແບບນັ້ນນັ້ນນີ້ຫຼາຍກະ ຊີວິດເຮົາມັນກໍຊິບໍ່ມີຄວາມສຸກດອກ. ແຕ່ລະມື້ນີ້ມານັ່ງເບິ່ງແຕ່ດວງ ມື້ນີ້ຕ້ອງກ້າວຂາຊ້າຍຫຼືຂາຂວາອອກ ມື້ນີ້ຕ້ອງເຮັດຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດ ຕ້ອງເຊື່ອດວງແດ່ ມື້ນີ້ຕ້ອງບໍ່ເຮັດວຽກບໍ່ເຮັດງານນັ້ນນີ້. ຄັນໄປເຊື່ອຫຼາຍມັນກໍຕາຍຕິຄົນເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຕົນເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງຕົນ ຕັດສິນໃຈເຮັດ ອັນໃດຄິດວ່າມັນຖືກ ອັນໃດຄິດວ່າມັນດີກໍຕັດສິນໃຈເຮັດໄປ ວ່າແຕ່ມັນບໍ່ໄປເດືອດຮ້ອນຜູ້ອື່ນເນາະ. ອີ່ຫຼີ ຄັນເຮົາເຮັດຄົນຜູ້ດຽວຊິໄປໃຫ້ໃຈເຮັດຖືກໃຈຄົນ 100 ຄົນ 1000 ຄົນ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາເປັນເຈົ້າຂອງຊີວິດ ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດຕາມຊີວິດເຮົາເອງຫັ້ນແຫຼະ ຊິໄປເຮັດຕາມຄົນອື່ນມັນກໍບໍ່ໄດ້. ເພາະວ່າປູກເຮືອນຕາມໃຈຜູ້ຢູ່ ຜູກອູ່ຕ້ອງຕາມໃຈຜູ້ນອນ. ສົມມຸດວ່າເຮົາຢາກນອນບ່ອນນີ້ ພັດໄປຟັງເຂົາ ເຈົ້າໄປຜູກ ຕ້ອງໄປຜູກກົກໄມ້ນັ້ນນີ້ ມັນກໍບໍ່ເປັນອີກ. ເຮົາຢາກນອນບ່ອນນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງຜູກບ່ອນນີ້. ອັນນີ້ກໍຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຝາກເຕືອນທຸກຄົນເນາະ ທີ່ກຳລັງນັ້ນນີ້ຫຼາຍ. ບາຍບາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ຄລິບນີ້ກໍອອກມາແກ້ມາເວົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກໍບໍ່ໜ້ອຍດອກ ກໍເວົ້າຫຼາຍເຕີບ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບສ່ຳນີ້ເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ບາງທີອາດຈະເວົ້າໄປຕຳກັບຄົນທີ່ແບບເຊື່ອເລື່ອງແບບນີ້ຫຼາຍ ມັນອາດຈະບໍ່ດີສຳລັບເຂົານັ້ນນີ້. ອັນນີ້ກໍຂ້ອຍກໍພຽງອອກມາສະແດງຄວາມຄິດເຫັນໃນຈຸດທີ່ ໃນຄວາມຄິດຂອງຂ້ອຍ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ.